ความรู้สึกและมุมมองที่อันเฉิงซีมีต่อหลินว่านเอ๋อค่อยๆทวีคูณขึ้นเรื่อยๆใน แง่หนึ่งเธอรู้ว่าหลินว่านเอ๋ออายุเกือบ400 ปีแล้ว เป็นบรรพบุรุษที่แท้จริงแต่ในอีกแง่หนึ่งเธอกลับรู้สึกเลือนลางว่าหลินว่านเอ๋อเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆที่น่ารักอายุน้อยกว่าลูกชายของเธอ บางครั้งเธอก็รู้สึกเหมือนเพื่อนสนิทที่ลืมอายุไปแล้ว เป็นเหมือนคนที่ไว้ใจได้ ความเคารพความชื่นชมความซาบซึ้งความชอบและความรักใคร่เมื่อความรู้สึกเหล่านี้มาบรรจบกันในคนคนเดียวอันเฉิงซีก็รู้สึกไม่สบายใจนัก หลินว่านเอ๋อถอนหายใจเบาๆแล้วยิ้ม ผมกับมาดามเย่ถูกใจกันตั้งแต่แรกพบและคุยกันอย่างออกรส ถ้ามีโอกาสในอนาคตผมหวังว่าจะได้คุยกับมาดามเย่เหมือนวันนี้อีก อันเฉิงซีรู้ว่าหลินว่านเอ๋อกำลังจะจากไปจริงๆเขาจึงพยักหน้าและกล่าวว่ารุ่นน้องก็หวังว่าจะได้เจอคุณอีกเช่นกัน เนื่องจากสถานการณ์พิเศษผมคงไม่ได้ไปส่งคุณ หลินว่านเอ๋อยิ้มพลางกล่าวว่าท่านหญิงเย่ไม่ต้องไปส่งหรอกข้าออกไปเอง หลังจากนั้นนางก็หันไปมองขงหยินแต่กลับพบว่าเขากำลังร้องไห้อยู่จึงยิ้มและกล่าวว่าเจิ้งผิงข้าจะไป ขงหยินรู้ว่าหลินว่านเอ๋อกำลังจะไปจึงงอดกลั้นเสียงสะอื้นไว้ไม่ได้ก่อนจะเอ่ยว่าคุณหนู เจิ้งผิงไม่ได้เจอท่านมาเป็นร้อยปีแล้ววันนี้เราได้พบกันอีกครั้งค่ะขอเชิญท่านพักอยู่ที่วัดสัก 2-3 วันแม้จะเป็นเพียงคืนเดียวก็ตาม ขงหยินอยากจะพูดว่าคุณหนูเจิ้งผิงคิดถึงท่านมากแต่ความรู้สึกนั้นเหมือนก้อนเนื้อในลำคอเขาพูดไม่ออก ยิ่งเขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้น้ำตาก็ยิ่งไหลรินลงมาไม่หยุดน้ำตาสองสายไหลรินลงมาตามใบหน้าเหี่ยวย่นราวกับสายน้ำที่ไหลผ่านดินเหลืองแห้งแตก ทุกคนต่างซาบซึ้งในความเห็นอกเห็นใจ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองหลินว่านเอ๋อหวังว่านางจะเติมเต็มความปรารถนาเล็กๆน้อยๆของขงหยิน หลินว่านเอ๋อพูดเบาๆว่าเจิ้งผิงมันคือโชคชะตาที่ทำให้เราพบกันอีกครั้งเจ้าก็รู้ว่าข้าคุ้นเคยกับการแยกทางกันมาหลายปีแล้วการอยู่ต่ออีกสัก 2-3 วันไม่เพียงแต่จะเพิ่มความเสี่ยงเท่านั้นแต่ยังทำให้การแยกทางครั้งต่อไปเศร้าโศกยิ่งขึ้นไปอีกในกรณีนี้ทำไมเจ้าไม่เก็บการกลับมาพบกันครั้งนี้ไว้เป็นเซอร์ไพรส์ในใจล่ะ ขงหยินไม่อาจระงับอารมณ์ไว้ได้อีกต่อไปเขาไม่ได้นั่งไขว่ห้างต่อแต่คุกเข่าลงบนพื้นมือราบกับเขาร้องไห้เหมือนเด็กๆคุณหนูเจิ้งผิงรู้ดีถึงความยากลำบากที่คุณเคยประสบมาในชีวิตเจิ้งผิงไม่ควรร้องขอเช่นนั้น มันก็แค่ คำพูดของคงหยินเริ่มขาดหายไปเพราะเสียงร้องไห้มันก็แค่ มันก็แค่ว่าเจิ้งผิงมีความรู้สึก เขารู้สึกว่าเขามีชีวิตอยู่มานานกว่า 120 ปี จุดจอบอ จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว คุณหนู ในชีวิต 100 ปีที่ผ่านมาของเจิ้งผิงความทรงจำที่เก่าแก่ที่สุดคือ การได้อยู่ในอ้อมแขนของคุณ ตอนนี้จุดจบกำลังใกล้เข้ามาเจิ้งผิงกล้าที่จะหวังว่าความทรงจำสุดท้ายของชีวิตนี้จะยังคงเป็นการที่คุณได้อยู่เคียงข้างเจิ้งผิง ถ้าอย่างนั้น เจิ้งผิงสามารถตายโดยไม่เสียใจ ก่อนที่หลินวันเอ๋อจะพูดจบเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในหัวใจ สายตาพร่ามัวลงและล้มลงหลิน ว่านเอ๋อพยายามพยุงเขาขึ้นโดยสัญชาตญาณ แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นอาจารย์จิงชิงรีบช่วยพยุงคงอินขึ้นทันที เมื่อเห็นใบหน้าซีดเซียวและริมฝีปากขาวซีดราวกับกระดาษ เขาจึงรู้สึกกังวลใจขึ้นมาและถามว่า อาจารย์คงอินท่านไม่เป็นไรใช่ไหม คนอื่นๆต่างมองคงอินอย่างกังวลกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหลิน ว่านเอ๋อกัดริมฝีปากหัวใจของเธอเจ็บปวดเหมือนคนอื่นๆ ทันใดนั้นคงอินก็ลืมตาขึ้นมองไปที่หลินว่านเอ๋อแล้วพูดด้วยรอยยิ้มฝืนๆว่า คุณหนู คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ หัวใจของหลินว่านเอ๋อเต้นแรงเธอรู้ตัวว่าถึงเวลาของเขาแล้ว น้ำตาก็ไหลรินออกมาจากดวงตาทันที ในพริบตาเธอก็โน้มตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หยิบยาเม็ดออกมาโดยไม่ลังเลแล้วส่งไปที่ปากของคงหยินพร้อมกับยิ้มราวกับกำลังปลอบใจเด็กๆ เจิ้งผิงทำตัวดีๆนะกินยานี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น กงหยินฝืนยิ้มอย่างยากลำบากก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เมื่อก่อนตอนที่ข้า ตอนป่วยตอนเด็กๆ คุณหนู ชักชวนเจิ้งผิงให้กินยาแบบนี้ยาที่คุณหนูปรุง มันขมมากขอมอ ขมมาก หลังจากดื่มเข้าไปร่างกาย ของข้าก็สั่นไปหอมอดอ แต่ทุกครั้งมันได้ผลจริงๆ รักษาโรคได้ ขณะที่เธอพูดกงหยินก็สูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้ง แล้วพูดต่อว่า แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเวลาของคุณหนู เจิ้งผิง คือ จริงๆ หลินหว่านเอ๋อเช็ดน้ำตาและพูดอย่างจริงจังว่า ครั้งนี้ก็เหมือนกันกินยานี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนี่คือยาฟื้นฟูที่คุณชายให้มามันสามารถเพิ่มอายุขัยของข้าได้อีก 20 ปีถ้ากินเข้าไปแล้วอาการจะดีขึ้นทันที เหมือนตอนเด็กๆ ทุกคนรอบข้างต่างตกตะลึง ยาฟื้นฟู ใครจะไม่รู้ถึงประสิทธิภาพและคุณค่าของมันกันล่ะ อันเฉิงซีรู้ดียิ่งกว่านั้นว่าพี่ชายของเขาทุ่มเงินไปหลายร้อยพันล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังซื้อยาฟื้นฟูไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียว เย่เฉินมอบยาฟื้นฟูให้หลินว่านเอ๋อ ซึ่งคาดว่าเป็นยาอายุวัฒนะสำหรับเธอ แต่เธอกลับไม่ลังเลที่จะหยิบมันออกมาให้ขงหยิน ขณะที่ทุกคนต่างประทับใจหลินว่านเอ๋อและดีใจกับขงหยิน ขงหยินก็ยิ้มและส่ายหน้าพลางกล่าวว่า ไม่ค่ะคุณหนูข้ารู้สึกว่า พระพุทธเจ้าดูเหมือนจะมาพาข้าไป หลินว่านเอ๋อตะโกน ข้าไม่ยอมให้เจ้าตายแม้พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาก็ตาม เจิ้งผิง กินยานี่เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นก็อย่ามาโทษข้าที่งัดปากเจ้าแล้วยัดมันเข้าไปในปากเจ้า ขง หยินส่ายหัวสุดแรงมองหลินว่านเอ๋อแล้วกลั้นหายใจ คุณหนูปล่อยให้เจิ้งผิง เป็นแบบนี้ไปเถิด125 ปีแห่งชีวิต การเดินทางแห่งชีวิตท้ายที่สุด ยังคงมีท่านอยู่เคียงข้าง คอยเคียงข้างท่านคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ และนี่คือพรที่เจิ้งผิงบ่มเพาะมาตลอดชีวิต ตลอดชีวิต หลินว่านเอ๋อแทบจะไม่เคยโกรธเลย พลางดุอย่างดุดัน เจิ้งผิงเจ้าไม่ฟังที่ข้าพูดเลยใช่ไหม ถ้าเจ้าไม่กินยาข้าจะกินเอง ขงหยินส่ายหัวและพูดอย่างจริงจัง คุณหนู เจิ้งผิงไม่กล้า แค่เจิ้งผิงไม่อยากมีชีวิตอยู่อีก 20 ปี 125 ปี ในโลกฆราวาสก็หายากมากแล้วทุกคน ชาวญี่ปุ่นทุกคนรู้อายุของเจิ้งผิงถ้าเจิ้งผิงมีชีวิตอยู่อีก 20 ปีศัตรูของหญิงสาวจะต้องสงสัยอย่างแน่นอน เจิ้งผิงไม่อยากทำร้ายหญิงสาว ขณะที่เขาพูดเขาก็เกือบจะตายแล้วและในลมหายใจเฮือกสุดท้ายเขาสำลักออกมา คุณหนู เจิ้งผิงจะกลายเป็นดวงดาวที่สว่างที่สุดในทิศตะวันตก เหมือนที่คุณเคยบอกผมตอนเด็กๆ หลินว่านเอ๋อร้อง เจิ้งผิงกินยาซา20 ปีข้างหน้านี้เจ้าจะได้หาที่ที่ไม่มีใครรู้จักและใช้ชีวิตอย่างไม่เปิดเผยตัว การมีชีวิตอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอ เจ้าไม่ได้ขอให้ข้าอยู่สัก2-3 วันหรือ กินยาแล้วข้าจะอยู่ที่นี่สัก2-3 วัน โอเคไหม ดวงตาของขงหยินเต็มไปด้วยน้ำตาขุ่น เขาส่ายหน้าอย่างสิ้นหวังพยายามสลัดน้ำตาออกแต่ไม่นานก็เต็มไปด้วยน้ำตาที่เขาไม่อาจควบคุมได้ เขามองหลินว่านเอ๋อที่พร่ามัวอยู่แล้ว แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า คุณหนู โปรดอภัยให้เจิ้งผิงที่ไม่สามารถทำตามคำสั่งของท่านได้ในครั้งนี้ หลินว่านเอ๋อกำยาเม็ดไว้ในมือ ดิ้นรนอยู่ภายใน เธออยากจะยัดยาเม็ดให้ขงหยินแต่เธอก็รู้ว่าเขาตั้งใจแน่วแน่ และกังวลว่าการบังคับให้เขามีชีวิตอยู่ถึง 20 ปีจะเป็นภาระของเขา กงหยินเข้าใจถึงความยากลำบากของหลินว่านเอ๋อจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า คุณหนู ปล่อยไป คุณหนูเคยบอกไว้ว่า คุณหนูต้องปล่อยไปเสมอ ปล่อยไปเถอะ ปล่อยให้เราโบยบินออกไปและแผ่ขยาย ตอนนี้ได้โปรดปล่อยไปเถอะ ปล่อยเจิ้งผิงไปเถอะ ไปดูพวกนั้น ไปดูพวกพี่น้องพวกนั้น หลินว่านเอ๋อร้องไห้โฮออกมาแต่ก็พยักหน้าอย่างหนักแน่นจากนั้นก็จับมือของกงหยินซึ่งมีอายุเท่ากับเปลือกไม้เก่าๆแล้วร้องว่า งั้นก็อย่าลืมทักทายพวกเขาให้ฉันด้วยล่ะ กงหยินยิ้มอย่างรู้ทันและผ่อนคลายลงทันทีเขาคว้ามือหลินว่านเอ๋อแล้วพูดว่าไม่ต้องห่วงครับคุณหนูไม่ต้องห่วง หลังจากนั้นเขามองจิงชิงด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่า อาจารย์จิงชิง ได้โปรดถ่ายทอดให้ข้าหยวนเฉิงหลังจากที่ข้าตาย บนหลุมสอพออย่าสลักพระนามของข้าสลัก ชื่อฆราวาสของข้าไซโตะมาสะ ไซโตะโชเฮย นี่คือสิ่งที่หญิงสาวมอบให้ข้า จิงชิงเห็นดังนั้นก็แทบจะเก็บความเสียใจไว้ไม่อยู่และกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า อาจารย์คงอินไม่ต้องห่วงข้าจะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้แน่นอน คงอินพยักหน้าจากนั้นมองไปที่หลินว่านเอ๋อและด้วยแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมด เขากล่าวว่าท่านต้องดูแลตัวเองนะคุณหนู คุณต้องมีชีวิตอยู่จนถึงวันสุดท้าย คุณต้องจำไว้ว่าต้องมีความสุข มีความสุขกับชีวิตไม่ใช่แค่มอบให้ผู้อื่น คำพูดเหล่านี้ทำให้รูม่านตาของเขาค่อยๆหรี่ลงและเขาก็ค่อยๆหมดสติไปจนกระทั่งสูญเสียสัญญาณชีพทั้งหมดไป ทว่าใบหน้าของคงอินกลับไม่แสดงร่องรอยของความเจ็บปวดหรือความขุ่นเคืองใดๆเลย หากแต่เป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความพึงพอใจและเปิดกว้าง ทุกคนรอบตัวเขามองเห็นว่าการได้เห็นหลินวันเอ๋อและได้ร่วมเดินทางกับเธอตลอดการเดินทางครั้งสุดท้ายในชีวิตนั้นสำหรับคงอินแล้วถือเป็นการเติมเต็มชีวิตที่แท้จริง ในช่วงเริ่มต้นชีวิตเขาโชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลผู้สูงศักดิ์ ในท้ายที่สุดเขาก็ได้พบกับบุคคลผู้สูงศักดิ์อีกครั้ง ระหว่างนั้นเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและทุกข์ระทมยาวนานถึง 125 ปีกระบวนการนี้ช่างวิเศษมีจุดเริ่มต้นและจุดจบและชีวิตของเขาก็สมบูรณ์แบบ